สิทธิหน้าที่ทางการศึกษา
มาในช่วง
ว่าไง
เราไม่
สิทธิ
แต่ช่วงที่เรา
นี่ขั้นพื้นฐานเอา นะแต่ปีนี้ควรจะอยู่นี่ต้องล้มมานะอันนี้ย้ำอีกทีหนึ่ง การศึกษาขั้นพื้นฐานต้อง 12ปี
ภาษา มี สถานศึกษา
นะประชาชนทุกคนมีสิทธิ นะมีสิทธิแล้วรัฐบาลต้องจัด สนองสิทธิ12 ปี รัฐบาลอภิสิทธิ์ทำดีกว่านี้อีกกลายเป็น15นะเพราะอะไรเพราะเขาบอกว่า ไม่น้อย นะเพราะรัฐบาลอภิสิทธิ์ไม่มีกฎหมายดีถูกใจ นะผอ.โรงเรียนทั้งหลายต้องสบายใจโล่งอกเพราะต่อไปนี้ไม่ต้องไปนั่งนับ ถ้า12 ปีมันต้องนั่งนับยังไง12 ปีพอ15จบเลยตั้งแต่อนุบาลยันป.6 ไม่งั้นมีปัญหาตรงอาชีวะ ท่านนับอย่างคุณพี่ใช่ไหมอนุบาลถึงป.6 แล้วอาชีวะเอาวะ ไม่ใช่ถึงม.3 อนุบาลใช่ไหมถึงม.3 ครบ12 ปีแล้วแล้วอาชีวะ ไม่ฟรี อ่ะแต่ถ้าแบบผอ.เป็นไงป.1 ถึงม.6 อาชีวะได้ฟรี ใช่ไหมอาชีวะมันจากม.3 ใช่ไหมแล้วไปแยกไปมอะไรปวชปวสอะไรไงอาชีวะก็ฟรีสิก็ยังมัธยม ใช่ไหมยังอยู่ใน12 ปีไง